สวัสดีจ้า FC แม่ๆ สุผู้สุคนนะคะ ก็ลงคลิปไปนะคะ คลิปมีปัญหานะคะ แม่ๆ ก็เลยมาลงใหม่นะคะเนาะ ก็เป็นแนวทางเลขปลอมแม่น้ำหนึ่ง เลขปลอมเจ๊ฟองเบียร์นะคะแม่ๆ เพราะว่า FC แม่ๆ หลายๆ คนก็ถามว่าใบนี้ที่เพิ่นฟันเก้าน่ะของแท้หรือของปลอมนะคะ กับของเจ๊ฟองเบียร์ แม่ๆ อาจสิไปเห็นมาจากช่องทางอื่นนะคะ มื้อนี้แม่เหมยก็สิมาบอกนะคะว่าเป็นเลขปลอมทั้งสองใบเด้อค่ะ แต่ก็เก็บไปพิจารณาเนาะแม่ๆ เบิ่งเป็นแนวทางนะคะ อย่าดราม่านะคะ ใบนี้ก็เป็นของแม่น้ำหนึ่งงวดที่ผ่านมานะคะ หน้าตาเพิ่นก็สิเป็นประมาณนี้ สำหรับใบนี้นะคะก็คือเลขปลอมนะคะ ที่ฟันเก้า ที่ให้วิ่ง 4 กับ 6 เน้น 46 แล้วก็ 46 66 3 โต 941 946 ก็เน้นย้ำเด้อค่ะว่าเป็นใบปลอมเด้อค่ะ สำหรับแนวทางแม่น้ำหนึ่งนั่น เพิ่นก็ให้มาโตเด่น 0 กับ 4 เนาะค่ะ ก็ลงให้เบิ่งแล้วในคลิปที่ผ่านมานะคะ สำหรับ 0 กับ 4 นั่นเป็นของแท้ สำหรับเลขโพยเลขใบเต็มนั่นก็ต้องรอก่อนเด้อค่ะแม่ๆ เพิ่นก็บ่ทันได้ปล่อยออกมาเนาะค่ะเนาะ ก็เตรียมโต คันผู้ใดสิติดตามตัวเลข สิจัดของแม่น้ำหนึ่งก็เตรียมโตให้พร้อมนะคะ เพราะว่าผลงานก็ดีมาหลายงวดแล้ว เจ้ามือก็คงสิกลับมาอั้นของแม่น้ำหนึ่งอีกเนาะค่ะ ก็ต้องให้ไวกว่าแสงเด้อพี่น้อง ซื้อเลขซุมื้อนี้ก็ได้ คันช้าแหน่ก็ไปเข้าโครงการคนละครึ่งพี่น้อง แล้วก็ปิดไปนะคะ จั่งใดก็ฝากไว้ให้พร้อมนำนะคะแม่ๆ ก็ใบปลอมนะคะ ต่อไปก็ไปเบิ่งของเจ๊ฟองเบียร์นะคะ ก็เป็นใบปลอมคือกันนะคะ เจ๊ฟองเบียร์ก็เดินดี ผลงานก็เข้ามาหลายงวดทุกคน แม่ๆ หลายๆ ท่านก็สิได้โชคลาภอยู่ดอก คันผู้ใดไว คันผู้ใดทันเนาะค่ะเนาะ สำหรับใบปลอมนะคะ ก็เพิ่นก็ฟันมาที่ 6 ชุดตัวเจาะ 2 โต 62 68 69 เม็ดเดียวก็ 64 ชุด 3 โต 564 เนาะค่ะ เน้นเด้อแม่ๆ ว่าเป็นของปลอม สำหรับใบแท้ เพิ่นก็บ่ทันได้แจ้งว่าสิปล่อยมื้อใดเนาะค่ะเนาะ ก็ติดตามกันต่อไปนะคะ รับรองว่าคันปล่อยมา แม่ๆ ติดตามอยู่ได้เห็นก่อนไผแน่นอนเลยค่ะ ถ้าเบิ่งที่ช่องแม่เหมยนะคะ สำหรับแนวทางลาวพัฒนาหวยฮานอยก็โพสต์อยู่ที่ชุมชนในช่วงตอนเย็นๆเด้อค่ะเด้อ คันผู้ใดมักเสี่ยงโชคก็ไปเบิ่งเอานะคะ มาปึ๊บก็โพสต์ให้ปั๊บเลยค่ะ เพราะว่าย้านซื้อบ่ทันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวอำลาไปก่อนนะคะ ก็พบกันในคลิปต่อไปเด้อค่ะเด้อ ขอให้แม่ๆ พี่ๆ โชคดีสุผู้สุคนค่ะ สวัสดีค่ะ